เอ็ม จี ปรับรุ่นย่อยรถอเนกประสงค์ไฟฟ้า New เอ็ม จี เอส ห้า อี วี เปิดตัวรุ่น D Plus ชูจุดเด่นความคุ้มค่า ในราคาพิเศษเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จากปกติ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมส่งมอบภายในเดือนกันยายนนี้ นายพงศักดิ์เลิศฤดีวัฒนาวงศ์รองกรรมการผู้จัดการ เอ็ม จี Sales ประเทศไทยเผยว่ารุ่น D Plus เกิดจากการรับฟังเสียงลูกค้า ต้องการรถคันใหญ่ ขับดี ราคาคุ้มค่า และถือเป็นอีกก้าวในการสร้างมาตรฐานใหม่ของรถ อี วี ในไทย New เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี พัฒนาบนแพลตฟอร์ม Nebula Pure Electric Platform มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าสมรรถนะสูง รุ่น D Plus ให้กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง ผสานช่วงล่าง Five Link Suspension เพื่อการควบคุมที่แม่นยำและนุ่มนวล พร้อมระบบ One Pedal ที่ช่วยให้ขับขี่ง่ายขึ้น และการรับรองความปลอดภัยระดับ ห้า ดาว จาก Euro เอ็น แคป เอ็ม จี ยังมอบ Lifetime Warranty สำหรับแบตเตอรี่แรงเคลื่อนสูง ชุดมอเตอร์ขับเคลื่อน และชุดควบคุมมอเตอร์ พร้อมข้อเสนอพิเศษถึง สามสิบ กันยายนนี้ ทั้งดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนาน หนึ่ง ปี ฟรีค่าจดทะเบียน กรอบป้าย และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ห้า ปี